ไอ้ร้านชายสวัสดี
พอเตอร์ประวัติมันเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
มึงลอง
เร็วฮะเข้าแล้วรีบเข้ามาไอ้น่าไอ้หลานชายฮะตกแต่งบ้านใหม่ สองชั้น ตัดไม้แถวนี้ไปเพียบเลย
แล้วมึงเอาไง แล้วมึงอัดคลิปอยู่เหรอ
ตัดอยู่ทำไม
อัดตั้งแต่ตอนไหนวะ
อัดเมื่อกี้ เออเล่นไปเลยตัดเข้ามา I S A O Z X มาตืด
พ่อ
ตืดแม่ ตืดดืดดืดดืด
มาแล้ว
ตืดดืดดืด ตืดดืดดืดดืดทุกอย่าง
ได้เตียงได้ยัง
ฮะได้แล้ว
เอามาจากไหนเยอะแยะวะ
ข้าแกะไปหานอกเมืองกว่ากูจะกลับมาได้ ตืดดืดดืดดูมึงดูชั้นสอง จะหมดเวลาละ
มึงได้ยินไหม
ฮะ
ไม่ต้องต่อเวลา
ต่อเวลาแล้ว
เฮ้ยต้องต่อเวลานะ
เที่ยง50ยัง30 นาที ได้อยู่ทันอยู่ เร็วแบงค์
มีห้องเนี่ย
มีแค่ นิดเดียว โอ้โหสุดยอดบ้านใหม่
จะกินนะเก้
แกกูเฟี้ยวอ่ะ ดู skin ตู้สักก่อน
มึ งสร้างต่อจากบ้านกูใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทำไมของมันแหลกวะ
ตองตองตองตอดอดอง นี่คือ skin อาเบะของฮาเบะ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 
ทำไมแบงค์มันตัวสีมันเทาๆเอ้ยไม่ใช่ออกเหลืองๆว่าผิวมันอะ
นี่ฟาร์ม
เนี่ยแบงค์ผิวมันออกเหลือง
กูต้องไปตัดไม้อีก
ๆเพราะเล่นหน่อย
นบ
เล่นหน่อย
อาดอยู่
ไม่ต้องอ่าน
กูจับ
เอาเลเซอร์กูมาเด็กเปรต
ดื้อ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  ดื้อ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 
ไอ้สัตว์เป๊ปโลกไปตอนไหน
มึงจะเล่นของกูอีกตลอดชีวิต
อ่ะทำไมอ่ะ
กูกวน
โอ้โหนี่มันสร้างด้วยโหมดอะไรไปไกลๆก่อน
กูไม่ได้สร้างกูไม่ได้สร้าง
อ๋อแบงค์ไม่ใช่มันสร้างจากโหมดอันนั้นเดิมมันแบบว่า ต้องต่อเวลาเหรอ What the fuck อ๋อเที่ยงตรงแล้วเขาก็คิดว่าเที่ยงตรง What the fuck
ตู
เดี๋ยวพอดกูอยากว่า
ว่า
เด้งเลยกูทำจนเด้งเลยมึงแบบว่ามึงอันนี้ใช่ไหมกูรู้ว่ามึง ใช้โหมดเคนเคทีฟสร้าง
อันนี้บ้านหลังนี้
เออ
หาสร้างต่อจากปะแบง
ฮาสร้าง มันนี่ฮาก็กลับไปบ้านแล้วมึงหาขนแกะสีแดงได้ไงวะ มันก็มีดอกไม้สีแดงวะกูอยากจะถามอย่างเดียวคือ
เออ
ทำไม
ทำไม
ทำไมไม่มาหาไม้มาจากไหนเยอะแยะ ก็ไม้
ไปตัดที่อื่นไงสัตว์ต้นไม้แถวนี้มีเยอะแยะ
แบบแบงเล่นอยู่อะ บะแบงเล่นอยู่ปล่อยไง
ไปไกลๆแบบเด็กเปรต
ใช่เปรต เปรตตกส้วมตาย
เหี้ยไฟช็อต
เหี้ยอะไรมึง ตายไวๆเดี๋ยวเดาก่อน เปรมร้องไห้กะ คิงร้องไห้มันต้องเล่น
ดื้อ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 
แต่ จะต่อยฮะลูก
เออเนี่ยที่กูวาด
ใคร
หวานจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วแบงค์มันจะแล้ว
คิงอ่ะ น่ะถ้าจะต่อยฮะ มันถ่ายคลิปอยู่
เอือกู
นี่ไงวิธีการทำก็ใช้สองอันนี้
เฟรม
ท้าจะตั้งฮะไอ้ดูบอกเปรมอ่ะอุ้ยตั้งฮะชนะก่อนก็แบบเปรมบบัด
มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไอ้หี
อีพ่อของช่องกูไม่ใช่ช่องมึงไอ้เย็ดแม่
กูไม่อยากยึดแม่ว่ากูเป็นลูกผู้ชาย
วายสัตว์
วิธีการกวนนะแคท
ต่อเวลาแล้วก็แบบ
โอ้ยอย่าดิเดี๋ยวตาบอดไอ้สัตว์
เฮ้ยจะต่อเวลา
อย่ามาตรงต่อเวลา ชี้เลข10ปุ้นเลข10ชี้เลข10เข้าใจ เลข10เดี๋ยวสอนเด็กก่อนเนี่ยชี้เลข10นะมันจะอันนี้นะเข้าใจก่อนเนี่ยต้องชี้เลข10อ่ะมันถึงจะตรงต่อเวลาเข้าใจอ่ะเดี๋ยวกูให้มึงดูความแตกต่างระหว่างโคนี้กับโคนี้
กูไม่เข้าใจ มึงก็ไม่ต้องเล่น
มันสลับได้กันแล้วมันไอโคที่ทำจากมันมีสีขาวๆติดอยู่
กูเป็นมาโค
มาของพ่อ
ใช่มาโค
แล้วนี่นะตอนนี้ QC กำลังเขียนหนังสืออยู่ไหนเนาะ
มันด่า รู้อะ
ตอนเนี้ยไอ้สองกลุ่มเนี่ยมึงไปเอาถังมาจากไหน
มันกำลังแคสเกมอยู่แล้วครับไงเหล็กที่กูหามาได้
เออ ในถังอยู่ไหนขอหน่อย
อยู่ในบ้านจะไปทำอะไร
เนี่ยคิงอัด
อย่าบอกว่ามึงทำต้นไม้
เฮ้ยเดี๋ยวความจริงอ่ะคิงอัดคิงเครื่องคิงอ่ะมันลื่นจะตายแต่คิงอัดคลิปไงมันเลยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าแหลก ไอพอตเตอร์หัวโขย
หลักสุดๆจุดไม่อยู่
แต่ว่าชั้นบนแม่งไม่สร้างหาอะไรเลย
มันจะสร้าง
อ้าวมึงบอกแล้ว มึงค้าไปเหี้ยอะไรมันเยอะแยะวะเนี่ย ยังไม่ได้ตรง ยังไม่ได้ตรง
ต้องโตเกมนี้ให้ว่ะ ตบยาก
ได้กูรู้ เด้งอีกแล้วไอ้คุกตืด ตัวไหนก็จำมาได้แล้ว
แกะน้อย
เออเด้งอ่ะลาก่อยเพื่อนต่อเวลาแล้ว อยากกดอะไรทั้งสิ้นมันได้แล้วบอก
ต่อกันเหรอเออใช่มันต่อเวลาแล้ววันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปสั้นๆไม่ยาวมาก
ลาก่อย